สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะพามาดูแปลงสาธิตนะคะ หรือว่าแปลงตัวอย่างของลูกค้านะคะ ที่ซื้อกับโครงการของเราไปนะคะ ที่นี่บ้านสวนคลองสิบเอ็ดนะคะ โครงการเจริญการพัฒนาค่ะ นี่คือแปลงหนึ่งไร่นะคะ นี่ค่ะ นี่คือรูปแบบของการขุดบ่อทำโคกหนองนานะคะ ที่นี่นะคะ แปลงตัวแปลงตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ซื้อดินจากข้างนอกมาถมนะคะ จะใช้ระบบขุดบ่อนะคะ จากตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาถม มาถมในพื้นที่ของตัวเองค่ะ พื้นที่นี้นะคะจะอยู่เท่ากับระดับถนนนะคะ ถนนของโครงการนะคะ ถนนของโครงการนะคะ ก็จะกว้างถึงแปดเมตรนะคะ สูงพอสมควรนะคะ แล้วก็พื้นที่ของ ของลูกค้าบนเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ก็จะเท่าระดับกับถนนค่ะ นี่คือรูปแบบของการคิดนะคะทำบ้านโคกหนองนา เดี๋ยวติ๋มพาเข้ามาดูนะคะ ด้านแรกนะคะ ด่านแรกนะคะ ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะคะ ด้านหน้าแปลงนะคะ นี่คือจะใช้เป็นลำรางนะคะ ปล่อยน้ำนะคะ แต่ละแปลงไปหากันนะคะ เพื่อที่จะให้แต่ลูกบ้านแต่ละแปลงนะคะ มีน้ำไปมาหากันนะคะ แล้วก็นี่คือแปลงของ แปลงที่ดิน แปลงหนึ่งไร่นะคะ แปลงหนึ่งไร่นี่ค่ะ คือขุดแล้วนะคะ หน้ากว้างหรือลึกประมาณสามเมตรนะคะ นี่คือขนาดของรูปแปลงนะคะ แล้วก็จะนำดินนะคะ จากบ่อนะคะ มาถมถมพื้นที่นะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นบอกว่านะคะ ทำแค่สองวันเองนะคะ ในการสร้างบ้านโคกหนองนาค่ะ ไม่ต้องเปลืองนะคะ ในการซื้อดินมาถมนะคะ สามารถทำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ สวยงามมากๆ ด้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็อาจจะปลูกต้นไม้ปลูกกล้วยนะคะ ปลูกผลไม้ที่เราชื่นชอบนะคะ ด้านนี้ค่ะก็จะเป็น ส่วนของ ทำบ้านนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ แล้วก็จะมีบ่ออีกลูกหนึ่งก็เป็นสไตล์เดียวกันค่ะ ที่นี่นะคะ บ้านสวนคลองสิบเอ็ด โครงการเจริญการพัฒนาค่ะ ไม่ไกลค่ะ ห่างจากเทศบาลหนองเสือ โรงพยาบาลหนองเสือ สถานีตำรวจหนองเสือ เพียงหนึ่งกิโลนะคะ ห่างจากถนนคลองสิบเอ็ดนะคะ มาที่แปลงนะคะ เพราะว่าโครงการจะติดถนนคลองสิบเอ็ดเลยค่ะ แต่ยาวมานะคะ แต่ละแปลง แปลงตรงนี้นะคะ เข้ามานะคะ เพียงเจ็ดร้อยเมตรค่ะ ที่นี่ ขายไม่แพงนะคะ สองร้อย ตารางวานะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ผ่อนได้ด้วยนะคะ สนใจทักติ๋มมานะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า รายละเอียดติ๋มจะลงใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ถนนไปถนนถนนสองฝั่ง
อืม